ส่งกำลังใจแม่หมีพูห์และกะคุณตาเนาะพี่น้องเนาะเกิดอีหยังขึ้นพ่อใหญ่คำผาน
อืม
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังกะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนพี่น้องมื้อนี้ขอเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าส่งกำลังใจแม่หมีพูห์หมูพีและกะคุณตาของพี่หมีพูห์นี่ล่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแม่หมีพูห์เพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่
อืม
เมื่อวานตาสุดหนักห้าสิบห้าสิบใจตกไปตาตุ่มรอบหนึ่งเพิ่นว่าเฝ้าตั้งแต่มื้อคืนจนถึงตอนนี้บ่ได้นอน มื้อเช้าความใจสู้ความเก่ง ความดื้อของตา และก็ด้วยแรงบุญ ด้วยแรงอธิษฐาน จากตาซึ่งเป็นหมอพราหมณ์เป็นคนมีบุญ ให้เทพที่ปกปักรักษาได้ต่อชะตา เสริมแห้งให้อยู่จนถึงหลานบวช ให้เสร็จภารกิจชีวิต นางฟังไปน้ำตาไหล ใจซื่นขึ้นมาแน่เพิ่นว่า
อืม
ส่งแรงให้แรงอธิษฐานเป็นกุศลให้ตานะคะ ทุกข้อความที่ส่งมาทุกกำลังใจอ่านให้แกฟังใจฟูเลย
อืม
อ่า แล้วก็เพิ่นก็ได้มีการโพสต์บ่ว่าสิเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของคุณตาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็สิด้วยวัยนั่นล่ะพ่อใหญ่แต่ว่าเราเห็นจั่งซี้แล้วก็คิดพ้อคิดพ้อพ่อคิดพ้อแม่เราจั่งซี้แหมพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม อืม
อ่านี่ล่ะก็ตอนนี้ก็จั่งใดล่ะคุณตาเพิ่นก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า แล้วก็หลังจากที่ได้ออกมาโพสต์จั่งซี้แล้วตามมาด้วยโพสต์นี้พี่น้อง แม่หมีพูห์เพิ่นว่าจั่งซี้ เดี๋ยวจักหน้อยข่อยสิเปิดอีหลาอุ๋งอิ๋งให้เจ้าเบิ่งเด้ตาเพิ่นว่า เจ้าสิบ่มีแฮงขึ้นลงลุกฟ้อนนำข่อยพุ่นติเพิ่นว่าอ่าเคล็ดลับในการเยียวยาจิตใจชั้นดี
แม่นอีหลี แม่นแม่นเป็น
สุดยอดอีหลี
อัน อัน อันนี้เห็นดีนำอยู่
ค่ะ
เป็นตาเปิดให้คุณตาเบิ่ง
อืม
อืมสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็ มี เอฟ ซี แฟนคลับเขามาส่งกำลังใจหลายพ่อใหญ่
อืม
อ่าขอให้คุณตาหายไวๆเด้อจ้าเพิ่นว่า หายหายไวๆจ้า
อืม
ขอให้คุณตาแข็งแรงไวๆนะคะกำลังใจนะคะ
อืม
หายไวๆครับคุณตา เชื่อว่าถ้าคุณตาเพิ่นได้เห็นข้อความเนาะพ่อใหญ่เนาะหรือว่าคุณแม่หมีพูห์ได้มีการอ่านให้คุณตาฟังเพิ่นก็สิมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ต่อสู้ต่อนั่นล่ะพ่อใหญ่
อืม แม่น
อ่าขอส่งกำลังใจให้พี่น้องสำหรับคุณตาแล้วก็แม่หมีพูห์เนาะพี่น้องเนาะ
เออ อา เออ ก็ อ่า สิว่า อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อ่า ที่เคารพนับถือเนาะ เออ แล้วก็ความดีที่ อ่า เราได้สร้างจั่งซี้ก็ขอ
อืม
อ่า เป็นแรงบุญแรงกุศลช่วยให้คุณตา อ่า แข็งแรงเร็ววันแล้วกันเออ
กลับมาแข็งแรงไวๆเนาะ
แม่น อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปอีกจักหน่อยให้เสร็จภารกิจก็ยังดี
ค่ะ อืม
คือ อ่า แม่หมีพูห์ว่านี่ล่ะ
อืม
เออ นั่นล่ะ ก็ขอให้หลานได้บวชบ่
อ้าว
อืมซะก่อน
กลายเป็นว่าข้อยกลายเป็นแม่หมีพูห์นี่เพิ่นบ่ได้เป็นศิลปินแม่นบ่พ่อใหญ่
บ่
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าข้อยเป็น เอฟ ซี ของเลาไปแล้วจั่งซี้แหมอ่า
แม่นแล้วก็มี
ก่อนหน้านี้ถ้าจำบ่ผิดเนาะ รู้สึกว่าแม่หมีพูห์นี่เพิ่นเพิ่งสิสูญเสียญาติผู้ใหญ่เป็นคุณยายบ่
อืม
ถ้าจำบ่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นคุณยายของแม่หมีพูห์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ขอส่งกำลังใจให้นั่นล่ะ
อืม อืม
อ่า
อ้าวว่ากันไปเออที่จริงแล้วมันก็สิว่าจั่งใดล่ะ บางครั้งเราก็เราก็ยอมรับอยู่เดะสัจธรรม
ค่ะ
เออ มีเกิด มีแก่ มีตายแม่นบ่
อืม
เออ บางคนก็น้อยหนุ่มอยู่ก็ยังตาย บางคนก็คันแม่นไม้ก็ง่าแห้งง่าผุก็ร่วงโรยไปจั่งซี้ แต่ว่าถ้าเป็นญาติสนิท เอ่อ หรือว่าเป็นคนรู้จักจั่งซี้เราก็ใจหายทุกครั้งนั่นล่ะ เออ แต่ว่าคุณตาก็ยังบ่ทันได้อ่าเป็นหยังเด้อคุณตาก็ยังแข็งแรงอยู่
แต่ว่า
คุณตาสิบวชหลานซะก่อน
อืม
อืม คุณตาว่าอยู่อีก
แข็งแรงแข็งแรง แต่ว่าถ้าเราเบิ่งจากนี่เนาะ
เออ นั่นล่ะ
บ่ว่าสิเป็นการโพสต์หรือว่าถ้าติดตามแม่หมีพูห์สิเห็นเป็น
อืม
เพิ่นสิเป็นลักษณะของจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
อืม
อ่า คนอยู่ในศีลกินในธรรมจั่งซี้เนาะอ่า
สายบุญอยู่เดะ
เป็นเป็นสายบุญเนาะ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่าบางครั้งคือเวลาคนที่อยู่ในศีลกินในธรรม เวลาเจอปัญหาจั่งซี้แหมพ่อใหญ่
อืม
คนที่เคยปฏิบัติธรรมมา เวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตจั่งซี้
อืม
เพิ่นสิมีสติ
เออ ก็ถือว่า สวยแล้วยังใจบุญพร้อมอืม
อืม
ไป อ่า ไปทำบุญอยู่วัดอยู่วากินข้าวอยู่วัดเป็นแม่ออกค่ำ
ค่ะ
เออ หลายๆครั้งที่เราเห็นเพิ่นหายไปเพิ่นบ่ได้หายไปไส ที่เพิ่นบ่เคลื่อนไหวเพราะว่าเพิ่นไปปฏิบัติธรรม
อืม
อ่านุ่งขาวห่มขาว เออ จั่งซี้ก็ถือว่าเลา เลาอันนี้อยู่เดะข้อยว่า เลาก็ปฏิบัติได้อยู่เดะเพราะว่าโทรศัพท์เลาก็บ่เข้าไป
คือเวลาเว อา เวลาม่วนก็ม่วน
อืม
เวลาม่วนก็ม่วนเนาะ
อืม
เวลาอยู่ในอีกโหมดหนึ่ง อยู่ อ่า อยู่ในอิหยังล่ะเขาเอิ้นปฏิบัติธรรมจั่งซี้บ่ก็สิเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งจั่งซี้เนาะ
อืม อืม ก็สิบ่จับโทรศัพท์บ่โพสต์บ่หยังจั่งซี้ล่ะมั้ง
อ้าว นั่นล่ะ
บ่ไปรับรู้ข่าวสาร
ก็ลอง ค่ะ ก็ลองเปิด เอ่อ คลิปน้องอุ๋งอิ๋งให้คุณตาเบิ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เผื่อบางทีเลาสิหายแข็งแรงไวไวจั่งซี้เนาะ ก็ขอส่งกำลังใจให้สำหรับคุณตาพี่หมีพูห์
อืม อืม อืม
ว่าซั้นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
อืมคุณแม่จั่งใดเลาเป็นสาวคือหยังนี่
อา
เออ นี่เลาว่าเลาไปทำบุญขอให้อั่น อันนี้ขอให้ชาติหน้าเลาผู้จบผู้งาม โอ๊ย แต่ชาตินี้ก็ผู้แห้งแล้วล่ะ
อืม
<laughs> แม่หมีพูห์ก็ได้ก็คิดฮอดคิดถึง
อา ค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ อ่า เป็นแม่รักของน้องอุ๋งอิ๋ง อ่า แล้วก็มีคนรู้จักนี่หลาย
ค่ะ
ผมเชื่อว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่น้อย เป็นแสนพู้นล่ะที่รู้จักแม่หมีพูห์อีหลี
อืม
อืม เบิ่งจากที่เลาโพสต์นั่นโพสต์นี่มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนี่หลาย
ค่ะ คนรักเพิ่นก็หลาย
เออ แม่น
ค่ะ
อืม เอ้า จั่งซั้นตั่วบัดทีนี้ เออ พู้นเสียงฆ้องตีมุยๆอยู่ มื้อนี้วันพระ เออมื้อนี้วันพระ
ค่ะ
อ่า ดับ อืม เดือนดับมื้อนี้ อืม แฮมสิบห้าค่ำ
จั่งซั้นล่ะพี่น้องสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ออกมากลางทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ้ย อืม
วันพระมาทำวัดพร้อมเนาะพ่อใหญ่คำผานเนาะ
อืม แม่น
เอ้า
วางก่อนหน้านี้บ่ทันได้โดนเด้ยายเลาก็เสียแม่นบ่
อืม
เออ
นั่นล่ะนี่บ่แน่เด้พ่อใหญ่เปิดคลิปน้องอุ๋งอิ๋งให้เบิ่งคุณตาอาจสิลุกขึ้นฟ้อนคือจั่งแม่หมีพูห์ว่าก็ได้เด้
หือ โอ้แต่ว่าแม่มีผู้อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะเด้อ
อ่า จั่งใด
เออข้อยอยากให้เปิดอันนี้ให้คุณตาฟังแหม
เปิดอิหยัง
อือชีวิตเมียเช่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหม
ชีวิตแม่เฒ่าเอามาสิเข้ากันแนวใดพ่อใหญ่
เออ จักข้อยบ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้าหนึ่งละห่าวสองข้อยว่าเพลงนี้น้องน้องร้องได้ดีแรงข้อยเบิ่งยามใดข้อยก็อดยิ้มบ่ได้ข้อย
มันห่าวบ่ อืม ค่ะ
ข้อยเบิ่งแล้วข้อยมีความสุขข้อยเห็นความสดใสในอีกมุมหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม ค่ะ
เออเบิ่งแล้วสำบายตาเอออีหลีข้อยคิดว่าคุณตาก็สิมักคือกันอยู่
อืม
ชีวิตเมียเช่าเด้อแม่หมีพูห์ข้อยว่าแม่นแม่นบ่ลุกขึ้นฟ้อนก็นั่งแล้ววะ <laughs> อีหลีโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเขาก็งามคักงามแน่เป็นจั่งใดฝนสิตกอีกบ่ข้อยย้านตั้งแต่งาดไปเลยนี่ล่ะ
อืม
อืมชีวิตชาวนาอืมเพิ่นว่าจั่งใดก็ปีใดฝนสิดีเออข้างไก่นี่
เป็นหยังพ่อใหญ่
มันมันสิโค้งคือเกี่ยว
เอ้าอีหลีบ่
เออ เอ้าก็แม่สวีวันเพิ่นว่านั่นเด้
ว่าจั่งใด
เอออันปีใดอันไก่อันข้างไก่คือจังเกี่ยวงูลงโค้งอืมปีนั้นจังสิดี
อืม
เออฝนนั่นน่ะ
ฝนเว้าเรื่องฝนแม่นบ่
เว้าเรื่องฝน
อ่ะ
จังซั่นล่ะพี่น้องเออก็เป็นกำลังใจให้คุณตาแล้วก็แม่หมีผู้นำสู้ๆคนเฮา
ค่ะ
มันต้องสู้ถ้าไม่สู้ไม่มีรูชนะเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เออถ้าได้สู้อย่างน้อยๆมันก็มีแนวได้อยู่ดอกเออได้หยังได้สู้
ได้ ได้สู้
แม่นเฮาได้ลองเบิ่งแล้วว่าเออเฮาสู้แล้วเออคุณตาก็คือกันคุณตาก็ต้องสู้เออลองเบิ่งกันนะเออหันใจอิ่มๆหันใจเต็มๆไว้เออกินข้าวแซ่บๆจนมื้ออื่นคุณตาหนึ่งพักใส่ปลาดิ้นให้เรา
ค่ะ
<laughs> ตำแจ่วแซ่บๆเนาะเออเอาจังซั่นพี่น้องมื้อนี้วันพระเอ่อแรมสิบห้าค่ำเอ่อเดือนหกอืมพี่น้องก็หลายๆคนบอกว่าไปทำบุญอืมนี่แหละแนวที่พาเฮาไปบุญอืมว่าจังซั่นซะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังบ่ว่าสิเป็นทางช่องอืม Mungkorn Esarn หรือว่าทางเพจอ่า Mungkorn Esarn พญคำผาน
ค่ะ
อืมน้องพี่น้องขอบคุณทุกท่านถือว่าเป็นการสนับสนุนคนทำคลิปให้กำลังใจสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ